คลังทบทวนเกณฑ์ใหม่ ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คาดเปิดให้ลงทะเบียนใหม่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มาแจ้งกับทุกท่านได้รับทราบ เนื่องจากว่าก็มีหลายๆคนนะคะที่รอคอยสำหรับการที่จะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ แต่ต้องย้ำก่อนนะคะว่าในรอบนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องเปิดให้ลงทะเบียน คนที่จะลงทะเบียนหมายถึงคนใหม่เท่านั้น ไม่ใช่คนเก่าที่ตอนนี้ใช้บัตรประชาชนในการรูดซื้อสินค้านะคะ สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทางกระทรวงการคลังคาดว่าในรอบใหม่นี้จะมีการปรับหลักเกณฑ์ใหม่โดยเฉพาะในเรื่องของรายได้ พร้อมทั้งเปิดคุณสมบัติ แปด ข้อนะคะ นั่นก็คือปลัดกระทรวงการคลังได้มีการออกมาระบุเกี่ยวกับเรื่องของการทบทวนหลักเกณฑ์ใหม่ ซึ่งผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะมีการปรับในเรื่องของหลักเกณฑ์เรื่องของรายได้ทรัพย์สินให้เหมาะสม แล้วก็คาดการณ์ว่าจะเปิดลงทะเบียนใหม่ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะคะนายลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังได้ออกมาเปิดเผยว่าทางกระทรวงการคลังมีการทบทวนหลักเกณฑ์ใหม่สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อให้มีความเหมาะสมโดยคาดว่าจะสามารถเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ได้ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งขณะนี้นะคะรัฐบาลก็กำลังเดินหน้านโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งเมื่อดำเนินการไประยะหนึ่งแล้วก็จะกลับมาทบทวนตรงนี้นะคะจึงไม่น่าเปิดให้ลงทะเบียนทันในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือจากเดิมนะคะที่เขากำหนดไว้ว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐน่าจะเป็นในช่วงเดือนพฤศจิกายนแต่ตอนนี้นะคะเนื่องจากว่ารัฐบาลก็กำลังเดินหน้านโยบายเกี่ยวกับเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจหนึ่งในนั้นก็คือโครงการคนละครึ่งซึ่งคาดว่าจะมีเฟสสองในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นจึงเลื่อนเกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปเป็นเดือนมกราคมนั่นเองค่ะทั้งนี้การเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะก็จะมีการปรับปรุงเกณฑ์คุณสมบัติของผู้สมัครซึ่งจะแตกต่างจากเกณฑ์เดิมโดยเฉพาะในเรื่องของรายได้และทรัพย์สินซึ่งจากรายงานข่าวจากทางกระทรวงการคลังนะคะก็มีการระบุว่าสำหรับคุณสมบัติการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นที่ผ่านมานั้นประกอบไปด้วย หนึ่ง จะต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและ สอง ต้องมีรายได้คนละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีนะคะ ถ้าหากว่าเป็นครอบครัวรายได้เฉลี่ยในครอบครัวก็จะต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกัน สาม ทรัพย์สินทางการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินฝากพันธบัตรตราสารหนี้ต่างๆ รวมแล้วจะต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคน ถ้าหากว่าเป็นครอบครัวก็คือไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกันนะคะ ข้อที่สี่ก็คือต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าที่ดินเกินจากที่ทางกระทรวงการคลังกำหนด ห้า ต้องไม่มีบัตรเครดิต หก ต้องไม่มีวงเงินกู้ซื้อบ้าน ถ้าหากว่ามีก็ต้องไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาทนะคะเจ็ด ก็ต้องไม่มีวงเงินกู้ซื้อรถ ถ้าหากว่ามีก็ต้องไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทนะคะ และข้อที่แปด ต้องไม่เป็นภิกษุสามเณรผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ ข้าราชการ พนักงานราชการ ผู้รับบำเหน็จรายเดือน ผู้รับบำนาญ ข้าราชการการเมือง รวมถึงสสแล้วก็สวนะคะ อันนี้เป็นเกณฑ์คุณสมบัติเดิม ซึ่งคุณสมบัติใหม่นะคะ ทางกระทรวงการคลังก็มีการออกมาย้ำนะคะว่าจะปรับปรุงในเรื่องของรายได้และทรัพย์สิน ส่วนที่ว่าจะปรับเพิ่มเป็นต้องมีรายได้เท่าไหร่ มีทรัพย์สินเท่าไหร่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าหากว่ามีข่าวสารออกมาทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็จะรีบติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่ค่ะ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ